สวัสดีค่ะ ทารินะคะ วันนี้ที่มาร้านปาวันอีกแล้วค่ะ พอแล้วเราไปเริ่มกันเลย ไปกันเลยค่ะ ไป นี่คือ ไปทุกคนตามมาเลยที่สั่งที่สั่งกาแฟเชิญมานี่เลยค่ะ นี่ค่ะ ที่สั่งกาแฟอยู่นี่ค่ะ เค้กเหรอคะ เค้กอยู่นี่ค่ะ เค้กน่ากินจังเลยต่อไปเดี๋ยวพามาดูแอปเปิ้ลนะคะ นี่ นี่แอปเปิ้ลอยู่นี่ค่ะ ขนมขนม ขนมอยู่นี่ นี่ก็มีเยลลี่นี่ แล้วก็มีนี่ค่ะ มีหลายอย่างเลยทุกคนสามารถมาซื้อได้ นี่คือทุกคนอยากกินนะคะ นี่คือส้มปลอมนะคะ นี่คือส้มปลอม เดี๋ยวพามาดูส้มปลอมอีกมา โอเค เดี๋ยวพาไปดูตุ๊กตาส้มของปลอมนะคะ ทุกคนมาเลยค่ะ นี่ค่ะส้มของปลอมนะคะ นี่คือส้มของปลอมและตุ๊กตาที่ซื้อมาวันที่ก่อน เรามาดูในนี้กัน ไม่ไม่มีใครอยู่เลย ว้าว นี่ค่ะ มีนี่ด้วยค่ะ มีแฮมเบอร์เกอร์ด้วยค่ะ นี่คือซูชิไม่ใช่เป็นของจริงนะคะ ขนมปัง และเค้กสตรอเบอรี่ ทุกคนค่ะมีเรื่องอะไรจะบอก อันนี้กินไม่ได้นะคะนี่มันเป็นของปลอมนะคะ ทุกคนนี่เดี๋ยวพามาดูสวนส้มกันค่ะ นี่ค่ะสวนส้ม นี่คือส้มกินหรือเปล่าเนี่ย ทุกคนเดี๋ยวฮารี่สมมติว่าให้กำลังเก็บส้มให้อยู่นะ ฮากำลังเก็บส้มอยู่ นี่คือตะกร้า ส้ม ส้ม ทุกคนดูสิมีกิ้งกือด้วย โอ้โหน่ากลัวจังเลย นี่มีส้มด้วย มีตะกร้าให้ด้วยค่ะ อยู่เลย โอเคค่ะ นี่คือชีสเค้กนะคะ อืมเดี๋ยวเรากินสตรอเบอรี่อันนี้เป็นเนยค่ะ อร่อยนะ กินแล้วรู้สึกอร่อยมากเลยค่ะ หวานฉ่ำมากเลย ถ้าเกิดใครได้มาลองนะคะ ทุกคนบอกเลยอร่อยสุดๆไปเลยค่ะ แต่ว่ามันอยู่ไกลนิดนึงว่าเกิดคนอยู่ชลบุรีอะไรแบบนี้ก็ต้องมาไกลหน่อยนะคะ แถมพายังมาไกลเลยค่ะ ยังมาอร่อยสุดๆไปเลย อืมอร่อยจริงๆนะทุกคน เปรี้ยวหวานอร่อยมากเลยค่ะ น้ำมันเหมือนน้ำ ทุกคนจะรู้ไหมว่าไหนน้ำจริง อันนี้ก่อน อืม
นี่ก็
น้ำจริงด้วยทุกคน เราทายเก่งจริงๆเลยทุกคนก็ทายเก่งเหมือนกัน
มามาเป็นนะกู นี่มันคือนะเนี่ยแก่น้ำมาหมดแล้วนะมันก็อยากกินเอง
แล้วเปิ้ลเอาแตงโมมาให้ค่ะ อร่อยมากๆเลย ไม่ซีเรียสนะ แตงโมปั่นอร่อย น้ำแตงโมปั่นอร่อย Very good. ตึ๊ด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 ปลานี่คือแม่แม่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแม่แม่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดปลาวานตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด สนุกจังเลย โอเคค่ะทุกคนเหมือนคลิปนี้น่าจะจบแล้วนะคะ เดี๋ยวฮารีกลับบ้านนะคะ โอเค บ๊ายบาย